บ่ต้องกลัวสลับลูกเด้อเขาจะมีที่ข้อมือให้นูนีแล้วก็ข้อเท้าให้อามี่เวลาที่มาหากันมันจะมีเสียงเพลงม่วนๆให้ฮู้ว่าอ่ะอันนี้เขาเป็นแม่ลูกกันเด้อโอ้
ใช่ เด็ก แล้วก็ ดนตรีนะ
<laughs> ตอนนั้น
มันบอกไม่ถูกเนาะ
กรี๊ดทั้งบ้านเลย
ใช่
นูนีเองนะนูนีว่าการที่เราจะต้องเลือกโรงหมอโรงใดโรงหมอบ่อนใดบ่อนหนึ่ง
อ่า
คือมันสำคัญแฮงเพราะว่ามันมันเป็นความความสำคัญของเราแล้วก็ลูกความปลอดภัยฉะนั้นเลือกโรงหมอดีๆเนาะคือนูนีกับเพียวก็ศึกษามาหลายแล้วก็เอื้อยเฮาเนาะเพิ่นก็คือมาเกิดอยู่นี่ก่อนเพิ่นบอกว่านูนีเธอต้องโรงพยาบาลกรุงเทพเท่านั้นก็คือแบบฮู้ฮู้ว่าแบบเมื่อวานนี้เนาะว่าท้องวันนี้ก็คือแบบมาเลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ครับ ใช่ อืม ใช่
แม่แล้วก็มาฝากท้องกับอาจารย์ลมไซเนาะก็ฝากยาวเลย
ใช่ครับ ใช่ครบจบที่เดียวนะครับ
ดี
ประทับใจมาก
ดีมากดีแฮง
ใช่ อุ่นใจแล้วก็สบายใจเรารู้สึกว่าเราได้รับการต้อนรับแล้วก็ได้ข้อมูลต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ไม่มีความรู้เลยแล้วก็คุณแม่ก็ทานอาหารได้ครบตามจำนวนที่คุณหมอสั่งเนาะก็ด้วยความที่เป็นคุณพ่อก็มาเรียนอาบน้ำมาเรียนดูแลลูกน้อยการที่พยาบาลคุณหมอนายแพทย์ทุกคนที่มาตรวจเช็คน้องอามี่เนี่ยเขาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรักและเอ็นดูเหมือนเราอยู่ในครอบครัวที่นี่จริงๆเลยครับ
แม่นที่สำคัญอาหารแซ่บแฮงแต่แต่ละมื้อมาถามตลอดโอ้ยอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยอาหารต่างประเทศเนาะ
<laughs> จริงๆ ใช่ ใช่อยากกินอะไร ใช่
ตอนนั้นน่ะอยู่สองคนเนาะอยู่คอนโด
ใช่ฮะ ใช่ครับ
แล้วแบบคุณหมอลมใจโทรมา
ครับ
คุณหมออย่าเพิ่งพูดนะขออัดเสียงไว้ก่อน
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าอยากจะอัดความทรงจำแล้วก็อยากให้วิดีโอนี้ไปให้คุณตาคุณยายลุ้นสำหรับหลานคนแรกตามที่เห็นเนี่ยครับว่าทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มนี่ยิ้มแหละ
เออ อืม แม่น อืมยิ้มด้วยคือคือที่จริงถ้าถ้าเป็นเฮาน่ะบ่รู้สึกตื่นเต้นเลยเพราะว่า
คือ ครับ
ด้วยความที่แบบว่าทั้งพยาบาลเอ่อเอื้อยอ้ายทีมงานแบบทุกคนคือแบบเฮ็ดให้เฮาแบบผ่อนคลายแฮงแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บ่มีหยังน่าย้านเลยทั้งๆที่เฮาเป็นคนที่แบบว่าฟังรีวิวบล็อกหลังมาหลายแม่นบ่แต่ว่าความรู้สึกคือบ่ย้านเลย
อ่า
หมอหมอเพิ่นเนาะวิสัญญีเพิ่นเข้ามาลมกับเฮาแล้วก็แบบบอกว่าบ่ต้องย้านเด้อไม่ต้องกลัวนะสบายๆแล้วก็ตอนที่บล็อกหลังคือไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าล้มกันแบบอ้าวบล็อกแล้วแล้วว่ะเสร็จแล้วว่าซั่น
ครับ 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 ที่สำคัญเนี่ยการที่น้องอามี่ได้รับการดูแลจากพี่พยาบาลคุณหมอแล้วเราก็มาติดตามข้อมูลว่าลูกเป็นยังไงทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีความกลัวไม่มีความกังวลเห็นเอ็กซเรย์แล้วเป็นรูปเป็นรูปร่างเป็นเนี่ยเราก็รู้สึกไม่กังวลเพราะน้องค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็คุณหมอให้ข้อมูลที่ชัดเจนใช่
อืม ดูแลดีเนาะ ดูแลดีมากเนาะอามี่เนาะ ชิลมาก เออ
<laughs>
จนแบบอามีคลอดออกมาวิเอ้าคลอดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เร็วมากไวแฮง
คือเราได้สัมผัสในห้องคลอดเนี่ยรู้สึกว่าการทำงานของทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีระบบมี
อื
ความเป็นมืออาชีพ
ม
แล้วก็ได้ยินเสียงลูกน้อยเกิดมาเนี่ยรู้สึกว่ามาแล้วครับ
อืม แมน
หนึ่งชีวิตมาแล้ว บอกได้เลยว่าจมูกพุ่งมากนี
จริง
่
ดูจมูกก่อนเพื่อนเลยนะลูก่นะ
นี คุณพ่อคุณแม่ก็ก็มีความคาดหวังแหละ แต่ก็เชื่อว่า
อืม
จะออกมายังไงก็เป็นลูกของเราแล้วก็
นะ
รักและก็คือจะเอ็นดูอยู่แล้วแหละ
อืม เห็นหน้าลูกครั้งแรกอะอุ๊ยอันนี้ว่าลูกของเฮาคือเป็นตาน่าฮักแท
ใช่
คือเป็นตาแพงแท
หลง หลง
้ อืมคือมองหน้าตลอดเลยเอานมให้กินก็คือแบบมองหน้าตลอดเลยเนาะลูกเนาะ
ใช่
อย่างหนึ่งที่มักแล้วแล้วเฮาก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยเฮาย้านคือเฮาย้านหลงลูกคือกลัวสลับลูกแต่ว่าอันนี้บ่ต้องย้านเด้อคือ
ครับ อ่า ใช่ครับ
คุณหมอเขาจะมีไอ้ที่ข้อมือให้นูนีแล้วก็
ใช่ เด็ก แล้วก็เท้าด้วย
ใส่ข้อเท้าให้อามี่เวลาที่แบบแม่ลูกกันเวลาที่มาหากันมันจะมีเสียง
ใช่เสียงดนตรีนะ
เสียงแบบเพลงม่วนๆแม่นแบบม่วนๆเลยให้รู้ว่าอ่ะอันนี้เราเป็นแม่ลูกกันเด้อแต่ถ้าสมมุติว่าบ่แม่นแม่ลูกนี่มันจะเป็นเสียงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ใช่ อ่า
อะลามอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่สัญญาณเตือนเลยนะใช่
แม่นว่าแบบบ่แม่นลูกเฮาหรือว่า มีไผที่จะเอาลูกเฮาออกนอกบริเวณนี้คือบ่ได้เลย
ใช่
อืมฉะนั้นคือมั่นใจได้เลยว่าลูกของเฮาแน่นอนเพราะว่าเกิดปุ๊บเพิ่นจะใส่ปั๊บบอนบอนที่เฮาคลอดเลย
ใช่
อืมมั่นใจได้เลย
นี่